สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้ะทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่3เนาะจ้าวันที่3เดือน1 2566เนาะจ้ากับ แนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้าโอ้โหแอดจอยก็เขียนวันผิดเนาะเขียนวันที่ผิดมาเขียนวันที่2ก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาเดือนใหม่เนาะจ้าวันที่3เดือน1 2566เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะจากของวันที่30เดือน12 2565งวดที่ผ่านมาเนาะจ้าว่า แอดจอยให้เลขเด่นเลขรูดตัวใดไปแน่เนาะจ้า สำหรับลาวพัฒนาของวันที่30เดือน12 2565แอดจอยให้เด่นรูดอยู่ที่6กับ9ผลจาก6ตัวออก65 84 59สำหรับล่างชุด6ตัว65 65แอดจอยจับคู่เขากันไปตรงๆ65ล่างชุด6ตัวเนาะจ้ามาตรงๆจ้าเด่น6รูด6ของเราเด้ง สำหรับล่างชุด4ตัว84รูดไปเนาะ สำหรับบนจ้า4 5 9 5 9 5 9 9 5แอดจอยจับคู่รุดไปเนาะจะจับคู่94เข้ามาตัวเก่าหา9 9 5โอ้โหมาตัวเดิมได้อีกเนาะจ้า โอ้โหวันที่28เดือน12มาบน8 5 9 5 9โอ้โห มาตัวเดิมได้อีกเนาะสำหรับวันที่30เดือน12เนาะจ้าตัวเดิม มาอยู่ในตำแหน่งเดิมอีกบนเนาะจ้า59เด่น9รูด9ของเฮาเด้งเนาะจ้ะสำหรับไส้รูดฐานนำเก่าไปรูดกระเด้งบนเนาะจ้า ก็ยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามแนวทางหวยลาวพัฒนากับแอดจอยเนาะจ้ะสำหรับวันที่30เดือน12 2565เข้า อันนี้แอดจอยจับคู่เข่าบนเนาะจ้ะบนอ่านล่างชุด6ตัว65ตรงๆ สำหรับสายรูดของเฮาสีได้บนเนาะจ้า5995เนาะจ้าสำหรับสุด3ตัวงวดนี้แอดจอยให้ อันนี้ก็ถือว่าเสียดไปอยู่เนาะออก459แอดจอยให้965เสียดกันไปแบบแต้ม2แต้มเนาะจ้าก็ยินดีกับ FC ติดตามเนาะจ้าก็เดี๋ยวมาต่อกันของวันที่3เดือน1 2566กันเลยเนาะจ้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดนี้เนาะจ้า วันที่30นี่งวดวันมื้อนี้เนาะจ้านี่ เลขเด่นเลขรูดของเฮานี่ ยังเดินต่อได้อีกเนาะจ้าแต่ว่ามาตัวเดิมหาเก่าเนาะวันนี้โอ้โหน่าเสียดายเนาะจ้ามาตัวเดิมได้อีก สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ 3เนาะจ้าวันที่3เดือน1 2566ก่อนสิไปรับชมเนาะจ้าคำเตือนจ้าคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดรับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบยังคอยตามถ้า บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าผิดพลาดหมองใดแอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่0กับ1กันเบิ้ลไว้ละกันเนาะจ้า00กับ11เด่น0รูด0มี08 03 05สำหรับลาวพัฒนากะหยุดติดต่อกันแบบ หลายมือกันเลยที่เดียวเนาะจ้า มือนี้ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจ้าว่า สิเป็นแนวใดเนาะจ้าสิเดินต่ออีกบ่เนาะจ้า ผิดพลาดบ่ได้ไอ้จ้อยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าเด่น1รูด1มี12 14 16 18 10สำหรับสุด3ตัวจ้าสุด3ตัวแอดจอยให้อยู่ที่012 018 105 103สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นสุด3ตัวแอนจอยชอบ103ถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า012 14 18 16 05 07 03จ้านี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่3เดือน1 2566มื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาเลยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละ1ติดตามเนาะจ้าเป็นกำลังใจให้กันแลกกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ เฮงๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า